บ้านเวียงยองเพียงพิษได้ชิดชมมองเวียงยองนั้นชื่นฤทัย มีเรื่องราวสืบสานนานไกล สืบสายใบบุญลำพูน ขาวสวัยสว่างกลางใจ ดังเพชรแก้วแววใสเจียระไนงดงาม อยู่คู่เขียวมรกตทุกยามเป็นที่มาของน้ำที่ยังยืนมั่นคง บ้านเวียงยองเพียงพิษได้ชิดชมมองเวียงยองนั้นชื่นฤทัย มีเรื่องราวสืบสานนานไกล สืบสายใบบุญลำพูน ขาวสวัยสว่างกลางใจ ดังเพชรแก้วแววใสเจียระไนงดงาม อยู่คู่เขียวมรกตทุกยามเป็นที่มาของน้ำที่ยังยืนมั่นคง
ขอพรพระธาตุหริภุญชัยประพรมพระหังพรายมั่นคงไว้คุณความดี วันทาเจ้าแม่จามเทวีได้ประสิทธิ์ปัญญาทวี ให้มีชีวีงดงาม หมู่ดอกไม้ นานา สวยดังมาจากฟ้าไหว้ครูบาศรีวิชัย ดอกแก้วกลุ่นกลิ่นหอมไกลร้อยเป็นมาลัย ถวายบวงสรวง
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผม นายอภิเดชรุ่งเรืองในนามของคณะกรรมการจัดการกีฬาสีโรงเรียนใบบุญลำพูนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ขอขอบพระคุณที่ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนใบบุญลำพูนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ การแข่งขันกีฬาสีโรงเรียนใบบุญลำพูนได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยมีวัตถุประสงค์คือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกตนจากกิจกรรมการแข่งขัน สอง เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยแข็งแรงและสนใจในการกีฬา สาม เพื่อฝึกการเป็นผู้นำผู้ตามที่ดีมีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้จักแพ้รู้จักชนะรู้จักอภัย สี่ เพื่อให้นักเรียนรู้จักการทำงานเป็นหมู่คณะและเสริมสร้างความสามัคคี ในการแข่งขันกีฬาสีประจำปีนี้ประกอบด้วยคณะสีห้าสี คือสีเขียวสีบานเย็นสีม่วงสีแสดและสีน้ำเงิน
ใบบุญ ได้พิชิตแก้วพิกุล ใบบุญอบอุ่นหัวใจ มีเรื่องราวสืบสานนานไกลสืบสายใบบุญลำพูน